แต่พอคือที่มีคนเบิ่งอยู่หรอก
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัย ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เรามาถึงอำเภอโคกสูงแล้วครับ
หกสูง
แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะมาที่ทีมงานพักแรมนะครับ
แรม
อยู่ห่างจากงานประมาณ ห้าถึงหก
กิโล
กิโลเมตร ตอนนี้เหลืออีกกี่กิโลถึงครับ
อีกหนึ่งกิโลจุดแปด
อีกหกร้อยเมตรวิ่งตรงต่อไป
อีกหนึ่งกิโล ตอนนี้เราจะมาพักแรมพิธีกับทีมงานนะครับ
วัดชื่อหยังบ่
วัดเอียงบุพระสงฆ์
มันบ่บอก มันส่งเป็น location มา
พระสงฆ์พระสงฆ์ลายแทงมาให้นะครับ
นี่วัดหนองม่วงบ้านหนองม่วงอยู่บ้านหนองม่วง
โอ้วัดบ้านหนองม่วงครับผม ตอนนี้เรามาถึงหกทุ่มพอดีเนาะ
ครับผมตอนนี้ห้าห้าทุ่ม
ห้าทุ่มห้าสิบ
วิ่งตรงต่อไป
ไปอีกสี่สิบแปดครับ ห้าทุ่มสี่สิบแปดเร็วกว่ากำหนด
เอาเบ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 ายอดครับ แล้วก็จะมาพักที่วัดนี่ครับ
หนึ่งกิโล
อีกสักครู่
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ เรามาถึงโดย
สวัสดีภาพ
สวัสดิภาพแล้วนะครับ เราก็จะพักผ่อน พรุ่งนี้เช้าเราก็จะลุยทำงานเหมือนเดิม ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะครับว่าสถานที่งานเป็นยังไง ตอนนี้เรามาที่วัดก่อนนะครับ เรามานอนก่อนครับ
บอกพื้นกันสุดทาง ชวนกันยายง่วง
โอ้มันมันก็จะเลี้ยวเข้ามางอกงอกเข้ามานี่
เสร็จ เสร็จวะ
ใช่เลยใช่เลยใช่ไปอีกไปอีกไปอีก
อย่าลวงให้เลย เขามาซอยกลางแขน
มาหากลางคืนมันหายากเลยพี่น้อง
แมันแห้งแต่ในหมู่บ้านจริงๆนี่นี่
เออมาเลย
เลี้ยวซ้าย
นี่
แล้วเลี้ยวขวา
มานะ
อือ
จะใส่นี้เออ เออเอา
ขึ้น
ลงถงครับ โอ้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  เอาดีๆเอาดีๆ แมนบ่ล่ะ
พอบอลได้โทษพอบอลพอบอลเป็นคนปักหมุด
เออไปแมนอยู่หรอกไป พอหลุดซอยกันพี่น้องว่า
อาชิหอดบ่
จะถึงที่พักหรือเปล่ามาลุ้น
หอดแล้วแมนบ่เดี๋ยวนี้
คือมืดแท้
เลี้ยวขวา
โอ้โอ้
เฮ้ยเป็นทางแดงเลย
เดี๋ยวขวาไป
ไปตามนี่ละ
เปิดไฟสูงๆเลย มันแมนเหมือนเข้าไปลงโถง
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยว พ่อ แม่นบ่นี่ก็ตามนี่เด้ตามลิงก์เลย
เอาเบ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 า ไม่ใช่แล้วนี่เอาไปไป
ต้องไปเบิ่งก่อนไปให้สุดก่อน
ไปให้สุดแล้วก็ออกไม่ได้ หลุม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 
อุ๊ย
แต่ว่าครับมันบ่แมนเขาทางนี้ดอก คิดว่า
วันนี้มาซิว่าฟอทางแดงเลยดิยังมาฟอทางแดงอยู่เลย
ระวังระวัง รุ่นเธอเลยเนี่ย
รุ่นคัก
แต่ว่าวัดนี้คือจะอยู่ในป่าแท้ กลับรถได้บ่ล่ะ
มีหมองครับอยู่
แต่ว่ามันก็สิฮอดอยู่ดอก
เลี้ยวซ้าย แล้วคุณจะถึงจุดหมาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุดหมายอยู่ไสโอแมนเลยนี่
ไปทางนี้ไปทางนี้
พาพี่น้องหลงทางอีกแล้วนี่
ไปรถนี่
ต้องเปิดตั้งพอมันเป็นทงหน้าไหมโอแมนแล้วสุดแล้วเนี่ย
สุดแล้วเนาะ
โทรโทรหา
ถอยกลับรถกลับรถออกไป ถอย มันมีหม่องถอยบ่
ต้องไปเบิ่งอีกบ่ตรงนี้มัน
มันไปบ่ได้
ตรงนี้มันจะเบิ่ง
โอ้แม่มึงเอ้ย ฮะ
ไปตรงนี้ได้บ่
เออตรงนี้ละ ลงมาเบิ่งตัวผู้ถอย โอ้โอ้นี่ตันตัน นี่ถอยมานี่ ตัน ถอยมาเลยนี่ เออ ถอยลงมานี่เลย แง่มึงเอ้ย หลงทาง ถอยมา หลงทางพี่น้องเอ้ย มาถอยมา ลงไปลงไป ถอยไปลงไป ถอยไปลงไปลงไป ลงไป ลงไปลงไป หักไปหักไปเออ ถอยลงไป ลงไปลงไปยาวได้เยอะ อ่ะขึ้นมา คลิปที่ใช้เบิ้งยาวๆครับพี่น้อง
ทางใดเลยบัด อาชีพยังใดต่อ
ก็ไปทางพุ่นแล้วตรงไป ทางถนนใหญ่ออกก็ตรงไป บอกแล้วปักหมุดซ้ำหนึ่งมัน นี่ เป็นหยังอ่านพอจังบ่อยากปักหมุดให้คน
มัน
ขัดมาจากสิเขาด่าแม่เลยนี่ แม่มึงเอ้ยปักหมุดมาถึงได้หรือ ไปกลับไป
ดอกไม้คือเหี่ยวเร็วเนี่ย
หลงทางเลยพี่น้องรุ่นซอยกัน
ลงทางอีกแล้ว
เจอได้บ่ละทางออก
ถ้าออกเจได้ก็มันออก มาเลี้ยวขวาเขาอำเภอ
บอกว่าทางออกจากนี่แหม
ก็นั่นล่ะได้อยู่
โอ้ยพี่น้อง นี่หยังวะ ระวังนะ
มันต้องมีจักมือหนึงที่เราต้องไป ลงไห้ลงนา
ต้องเลือกไปอีกหน่อยหนึ่งครับ
คุณจะถึงจุดหมาย วัดหนองม่วง จะให้ น้องส่งอันนี้มาบ่ โอ้ยเนาะ อยากสิฮอดเร็วก็เลยต้องเสียเวลา อืม นี่นะออกไปถนนก่อน
มันอยู่แถวนี่ล่ะ
แม่นบ่
คิดว่า เราต้องหาวัด
มันจะตรงไปอีกนี่
แม่น แสดงว่าทางนี้สิเข้าทางหลังวัดได้นี่เชื่อบ่
อืมครับ นี่มันตรงไปอีก
มันต้องตรงไปอีกโอ้ย หาแดกดาก
มันใจยังดีเลี้ยวเข้ามา
เอา
ให้กำลังใจด้วยครับ เจอ ไข่ดำ
อ่ะเดี๋ยวไปพอกันอยู่วัดครับพี่น้อง
มีรถบ่
แม่นบ่
อีสานนะครับนี่ดิ
อะเดี๋ยวรถขั้วโอ้ย
เอาพอไทยเลย
เลยมาอีกนิดนึงโอ้ยพี่น้อง ลง
เข้ามายังมาหอดต้อยเดียวร้อยเมตร
แม่น
นอนไปนอนมา อุ้ย นี่คือ มาใส่ห้อง
จอดน้ำเขา
นอนตอน
วนเขาทั้งพุ่น โอ้ยหอนแล้วพี่น้อง
พักน้องเพื่อน
โอ้แจ๋วเลยข้างเมม วนวน นี่ละแทนนี่ละ เออนี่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 
พ่อสิบยามห้าเอง คือจอดทีเดียวเลย ทีเดียวเลย
เขาทางไหน อ่ะจอนี่ละจอนี่ละโอเค
ถ่ายคลิปกัน ถ่ายคลิปกันเลย
เอาของลงโหลด โอ้ มาหอดจอดถึงแล้วพี่น้อง เขามาในตัน ตัน เอาเอา มาหอดจอดถึงแล้วพี่น้องครับ ที่พักแรมครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับผม